15 กรกฎาคมใน Ragnarok M Classic มีอะไรเข้ามาบ้าง ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับกลางเดือนครับแน่นอนว่าสิ่งที่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือเรื่องของแฟชั่นนั่นเองครับรอบนี้นะครับก็มีการเปิดตัว skin จำกัดเวลาใหม่กลางพรมากันต่อเนื่องนะครับผมตามเวลาตรงเป๊ะนะครับนี่คนก็วิ่งมาซื้อกันนะครับตั้งแต่ตี 5กันเลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหมคนวิ่งไหลมาไหลมานะฮะ ฟิตกันนะเนี่ยตื่นเช้านะครับโอ้โหมาซื้อแฟชั่นนะครับมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยมีแฟชั่นอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแฟชั่นทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนหางตัวนี้เลยนะครับ Flower Pistil นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะบวกในส่วนของ MATK 3% นะครับแล้วก็ตั้งแต่บวก 1 ถึงบวก 6 เนี่ยทุกๆบวกจะบวก MATK 10 หน่วยนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มสูงสุดเนี่ย60 MATK นะครับอันนี้คือ 60 เลยนะไม่ใช่ 60% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างที่จะน้อยมากนะสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันน้อยมากแค่บวก1ถึง6แล้วได้ MATK แค่ 60 เนี่ยแอบน้อยไปหน่อยแล้วก็บวกตรงนี้อีก 3% นะครับส่วนตัวมองว่าพวกหางที่เป็น M Pen นะครับดูดีกว่านะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้จริงๆ MATK แบบนี้นะครับอาจจะเหมาะกับอาชีพที่ ไม่ได้ใช้ M Pen แต่ต้องการใช้ MATK จริงๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฮิลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็มองว่าเอาไปฝากสมุดน่าจะดีกว่านะครับสำหรับหางตัวนี้นะฮะก็ 6.86M นะครับซื้อไปฝากสมุดได้ทั้ง Attack แล้วก็ M Attack ด้วยนะครับต่อมาคือส่วนหน้าของสาย support นั่นเองนะครับสำหรับสาย support คนไหนที่ขาดเรื่องของการ stun นะครับไม่ได้เปิดหาออกฮีโร่นะครับหรือว่าเราถอดการ stun บางส่วนได้เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันนะครับหน้าตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้เล่นในส่วนของคอนเทนต์ PVE นั่นแหละนะครับเพราะมันบวก max เลือด 8% ด้วยแล้วก็การ stun 10% ด้วยฝากสมุดได้เลือด 80 ด้วยนั่นเองนะครับถ้า PVP เนี่ยก็ยังคงเชียร์หน้ากอบบินมากกว่าเนาะเพราะว่ามันสามารถกันคนได้ถึง 30% นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตัวนี้ก็เอาไว้เล่นแบบ PVE เป็นหลักนะครับหรือใครที่มั่นใจว่าโอเคฉันไม่น่าจะโดนคนแรงหรอกเอาไปเล่น PVP ก็ได้ นิดนึงเหมือนกันเพราะว่าเอาไปใส่เนี่ยมันได้เลือด 8% ใน PVP มันก็คูณ 4 เข้าไปนะครับก็เป็นหน้าที่สามารถ boost ในเรื่องของค่าเลือดได้ดีนะครับไปใส่พวกพาราดงพาราดินก็จะทำให้เลือดเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับแต่ตอนนี้มันมีออกฮีโร่มาไงบางคนอยากกัน stun ก็ใส่ออกฮีโร่เอาเลยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 6.86 ล้านนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ราคาแพงที่สุดก็จะมักจะเป็นของที่ดีที่สุดนะครับก็ราคา 13.86 นะฮะ Starlight Lullaby นะครับอันนี้จะเป็นส่วนปากสำหรับสายเวทเลยนะครับตัวนี้จะบวก M Damage เนี่ย 4% นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของลดร่ายนะครับอีก 5% นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าบวก 6 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ไหนก็ตามนะฮะ SP cost จะลบ 5% ก็คือประหยัด SP นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ดีเหมือนกันและฝากสมุดได้ MATK 10 ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับปากตัวนี้เนี่ยผมมองว่าส่วนตัวผมที่เล่นพระแม็กนัทเนี่ยแอบดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพระแม็กนัท Master 2เนี่ยใช้ cast time ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยแอบมองว่าเอ้ยอันนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะฮะมันแจ่มเหมือนกันตรงที่แบบM damage ก็ได้เว้ย cast time ก็ได้เว้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันเลยนะครับผมเนี่ย3ชิ้นนี้นะครับก็สามารถที่จะซื้อไปฝากสมุดกันได้เลยนะครับหลักๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะฝากตัวนี้นะครับผมฝากตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ปากตัวนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงแล้วกันนะอันนี้จะเป็นปากที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็คือเสียงกระซิบแห่งความรักตัวนี้จะได้ skill damage AOE เวทบวก 5% แล้วก็ใช้ SP น้อยลง 5% เหมือนกันเลยนะครับแต่ตัวนี้จะได้เป็น M damage 4% นะครับแล้วก็ cast time ลบ 5% นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ผมอยากได้ในเรื่องของ cast time นะเดี๋ยวเราไปลองกับหุ่นพรก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปลองกับหุ่นพรนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงนะแต่ว่า ออฟแมวนี้จะมี MATK ด้วยนะครับ39นะเดี๋ยวให้ดูความแรงนิดนึงถ้าไม่ได้ต่างกันมากนะแล้วไอ้ปากเขียวนี่แรงกว่านิดนึงเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เพราะว่าเราจะได้ช่วยในเรื่องของค่าลดร่ายได้ด้วยนะครับผม เอาแบบแม็กนัทธรรมดาเอ้ยเอาเป็น master เลยแล้วกันนะ master skill ปุ๊บดูฮะ นี่ดอกละประมาณ2ล้านนะฮะอันนี้คือไม่เปลี่ยนธาตุนะครับประมาณ2ล้านถ้าเปลี่ยนธาตุก็ประมาณ 4.4 ล้านนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ฮะปุ๊บ ต่างกันเยอะไหมนะฮะฟึบ2021นะฮะเนี่ย2021คุณเห็นไหม202194นะครับ อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บ เอาให้โดนแค่นี้ก็พอนะครับปุ๊บ2036นะครับก็คือไอ้ตัวนี้ ก็แรงกว่านะครับแรงกว่าประมาณ10,000นะถ้าเทียบที่หุ่นไม้พรนะแรงกว่าประมาณ10,000นะครับแล้วก็ ในส่วนของ skill เนี่ยมันก็ ไม่ต่างกันมากถ้าใครที่ขาดเรื่องลดร่ายจริงๆนะเราเล่นสายนี้แบบผมเนี่ยผมว่ามาใช้อันขวาก็ไม่แย่เหมือนกันนะมันไม่ได้แบบห่างกันเวอร์เกินขนาดนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยลดร่ายตั้ง 5% มันเท่ากับออฟแมวขั้น2 1 อันนะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าจะใช้แบบไหนนะครับเพื่อนๆลองดูนะ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับก็ M Damage นะครับเอาไปใช้กับสายอาชีพอย่างเช่นบาดแดนมา2นะครับโลกมา2ก็แอบใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้จริงๆหรือว่าเราไม่ได้ มีตัวไอเสียงกระซิบแห่งความรักเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนปางอื่นที่จะพอเทียบได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับส่วนปางอื่นก็อาจจะมีเป็นพวกหนวด M Pen นะครับแต่อันนี้อาจจะต้องไปเทียบกับบอสที่ เรียกได้ว่าเป็นบอสที่มันมีค่า reduction เยอะๆนะเดี๋ยวผมเอาออกมา test ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตกดเพิ่มก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีไหมน่าจะมีแค่ประมาณนี้นะหนวด M Pen เป็นหลักเดี๋ยว test ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันในบ้านนะครับเป็น test กับพวกธนาทอสว่ามันจะต่างกันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปดูธนาทอสระดับ Epic กันหน่อยนะครับมา โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านมาเลยนะครับ ว่าปากตัวนี้มันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะ ตั้งค่านะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นธนาทอส Epic Spirit เลยนะครับปึ๊บ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นปากเขียวก่อนปากเขียวปากเขียวนะครับ ฟึบ ประมาณเท่าไหร่ครับ 201,000 219640นะฮะประมาณ 201,000นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ 219640นะอันนี้เท่าไหร่ครับปึ๊บ ประมาณ 2152นะฮะ ก็ลดมาประมาณ 4,000 นะฮะถ้าเป็นปาก M Pen นะฮะ โอเคครับปะดูกันปุ๊บเดี๋ยวบัฟก่อนนะปุ๊บเพื่อความชัวร์นะฮะฟึบ อันนี้ประมาณ201เท่านั้นเอง215เหมือนกันนะฮะประมาณ215เหมือนกันนะก็พอๆกันจริงๆตอนนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วก็บวกกับมันมี แอบขี้โกงตัวมีออฟเมลประมาณ40ด้วยนะครับก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันนะส่วนตัวถ้าขาดลดร่ายจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้ทั้ง damage ได้ทั้งลดร่ายไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับลองเลือกดูแล้วกันว่าจะใช้ตัวไหนนั่นเองนะเดี๋ยวผมอาจจะมาลองให้ดูอีกทีนึงใน live stream นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้จริงๆวันที่15เนี่ยก็ มีแค่แฟชั่นนะครับ3ชิ้นที่เข้ามาให้เราได้ซื้อกันนะครับเดี๋ยวมันจะมาหนักกันอีกทีนึงช่วงวันที่20 21นะครับวันที่20เนี่ยเดี๋ยวจะมีในส่วนของ ปีกนะครับเข้ามานะแล้วก็พระสาย heal สาย sup นะฮะเอามาใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองกันให้ดูอีกทีหนึ่งว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยใช้งานได้ดีหรือเปล่าสำหรับปีก heal 2เท่านะครับหรือว่าจะเอามาใส่สวยๆอย่างเดียวนะครับแล้วก็ได้ max เลือด90 ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ 21 เนี่ยการ์ดซานูเบียก็จะมาด้วยนะครับเกือบลืมบอกไปวันที่ 17 มีตีบวกการ์ดบอสด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับแฟชั่นที่จะมาเดือนหน้าเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตไว้ให้ทาง Discord ของผมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูแฟชั่นล่วงหน้ากันได้ว่าเฮ้ยแฟร์รอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยนะครับจะไปรอแฟร์รอบหน้าดีไหมนะครับเพราะว่ารอบนี้ถ้าบอกตามตรงก็มันมีแค่ของสายเวทนะครับกับสาย sup นะสายกายภาพเนี่ย ครึ่งเดือนหลังก็จะเงียบๆหน่อยนะครับในส่วนของเรื่องเสียตังค์นะฮะก็ผ่านได้เลยนะครับสำหรับสายกายภาพอาจจะไม่ได้ใช้สักชิ้นเลยนะครับในส่วนครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ